บ่าวนายมาทำอะไรครับ
เอาไปซ่อมร้าน แล้วซื้อประกับนี้ด้วยกระจกใส่ได้เลย
ฮะ อ๋อบ่าวนายยังไม่กินไก่ต้มน้ำปลาเหรอ ไปดูดิพาพี่น้องไปดู
ใส่ได้เลย
เปิดฝาหม้อให้ดูก่อน
ใส่ตัวนี้มาให้
เออเปิดขึ้นเปิดขึ้น โอ้ดูดิน่ากินนี่ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องไก่ต้มน้ำปลา เอา
อยู่ตรงคาบูอ่ะ
ครับต้มหลายชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง
ไม่ใช่ตัวนั้น
ฮะ
เปียแน่เหรอครับนี่
ไม่ใช่ตัวนั้น
เปียแน่นะครับซิมน้ำมันน้ำซุปครับน้ำนัวครับใส่รสดีใส่ โอ้นัวดีครับ
วันนี้เมนูยังก่อน
ไก่ต้มน้ำปลาต้มโตครับต้ม
สูตรบ่าวเหยาโอ้ต้มเป็นโตเลยครับพี่น้องเพี่
ต้มน้ำนัว
เอาติดตามพี่น้องติดฝาไปก่อนบ่าวเหยา
ต้มนัว
สุกไปบ่าวเหยา
โอ้สุกแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย
วันบ่าวเหยาครับ
น้ำนัวครับเด้
เบิ้งไอ้อีหยังอยู่ข้างหลัง หนึ่งเขาบ่
อันนี้หวดหนึ่งเขาครับกำลังหนึ่งเขาครับอุ่นเขาครับ
บ่าว
อุ่นเขาเย็นครับกินเทีย
แบบว่า แบบบ้านๆเลยตัวเนี่ย
แบบบ้านๆล่ะครับ
หนึ่งเขาชั่วพี่น้องมึงเลยนะเห็นไหม
เสียครับมื้อนี้คลิปพิเศษมื้อนี้ครับ
ไก่ ต้มน้ำปลาหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อน นี่พี่น้องครับไก่ ต้มน้ำปลาแก้วอันนี้น้ำซุปครับอันนี้บักเขีย
ไข่เจ้า
เอาบ่าวเหยาลุย บ้านเนี่ย
ไข่เจ้าสุกเลยที่เนาะ
เป็นยังครับไว้หันละ
ไปหั่นที่เฮา
หนังลงมึงครับ
มาครับมาบัดนี้หลังจากต้มไก่แล้วครับ
จวดดิ
จวดตัวครับบัดนี้ มาครับมา ต้มโตเลยครับ
โอ้
ต้มน้ำปลาครับ
คักแต่ว่าบ่าวเหยาไหม
เกี๊ยบเปาะ น้ำซุปครับซิมเบิ่งก็ได้ครับซิมล่องเบิ่งครับน้ำซุปครับ
โอ้
น้ำซุปก็นัวดีครับน้ำซุปก็นัวดีอยู่ครับ
เหี้ยครับเขาฮ้อนเลย
โอ้ย
บ่าวเหยา อันนี้กันฮ้อนครับพี่น้อง
ติดกันเลย
ไป สีกเลยพี่น้องสีกเลย เนี่ยพี่น้อง
กูเมื่อยกลัวเขาไปถ่ายบ่บุ่มมื้อนี้
ไปเหยามีไหมน้ำ สีกเลยห้อง นี่ครับไอ้บักทวนนี่ ครับมีเลยพี่น้อง
เจ้าคือบ่เอาผักใส่อีกแน่เอาใส่น้ำซุป
กรอบสอง
กรอบสองเอา ฉีกเลยฉีกขาเลย
ถึงแล้ว น้ำอีกนะครับมันเก่งบ่ดำหรอกพี่น้องบ่เห็นทุกหันไปลงมาทางพี่ไปเนาะงอนบ่
โอ้ยตอนลงมันขึ้นมาข้าง
เออ
ลงไปทางหลายๆนี่
นี่พี่น้องเนื้อนำทุกครับ
ครับมาโอ้ไก่ในระเบิดพุ่นครับ พุ่นครับไก่ ไก่บักนั่นเลยพี่น้องเลย
นั่นละดันเลย
นี่ครับมันก็
ดีเลยนั่นแหละ
มันนั่นอยู่หรอครับคุณโอ้ย
นวดด้วย กัดกินเลย
กินข้าวแง่เลยครับมันถือข้าคอ
เนี่ย
ขาน่องมันครับขาน่อง
อาอุ้ง
ขาองขาน่อง
นี่พี่น้อง
ขาน่องขาองเหรอครับ ขาน่อง ขาน่องไก่
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ มีไก่ต้มปลาไปเนาะ
ไก่ต้มน้ำปลาครับ
ต้มแต่ใบสามพี่น้อง
ต้มแต่ใบสามหมดละ
บ่เนาเฮ็ดถา โอ้แซ่บยังไงเลยเนาะ บ่เนา
คืออยู่
คือว่าใส่ได้เลย เนี่ยพี่น้องสีอุ้ย นี่ครับ มา คือไม่อยากออกวะ อยากเจอสูตรนี้วะเนี่ย
เอาเลยนวดเลย
นี่ ไก่ตัวนี้พี่น้องไก่บ้านครับไก่บ้าน
นวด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  นวดนวด กับเจียวครับ
แบบประมาณนี้เปล่า
โอ้ ทาอยู่กับเจียวอะไร
เขาทามันเลือกวะ
โอ้ย
โอ้ลืมไปแล้วน้ำใส่กระดูกกันพี่น้อง
จานนั่นจานมาทางหลังจานมาทางหลังมากเลย
เนี่ยครับโอ้สวัสดีเลยพี่น้องเลย
นั่นละจานนั่นละ
บางหน้ากล้อง เอา
จานมาทางหลังมาเถอะเลยครับ น้ำแห้งไปบุ่มปรุงหมอหนึ่งแม่บุ่มไข่สองหน่วยครับ
ให้ตรงไปทานนะ
เมียนกูในเรื่องกุญแจออกมาแล้ว
นี่พี่น้อง สีมันลงไปมันดัก
เดี๋ยว
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
ทางแคมนึงว่าสิเฮ็ดดิสเบรกรถห่างนะครับมันเราเฮ็ดได้อยู่ใครอยู่ เสียสวยแล้วซ่องนึง ค่าน้ำใจสิหรอครับ ผู้เฮาเฮ็ดบ่เป็นก็สิเฮ็ดบ่ได้พุ่นล่ะครับดิสเบรกรถมอไซค์ครับ สอบบ่เป็นก็บ่เป็นสร้างเนาะ คิดบ่ได้
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บกินมือปากก็เบาสม มาไปเนา ลุยไหม
นวดเลย
นี่ นี่พี่น้อง นี่แก้ว
มันกินต่อกันหลายครับแล้วครับมันก็เลย มันจะลึงเหรอครับ มันก็แซ่บอยู่แล้วครับมันก็ลึงมันก็แซ่บอยู่
แซ่บก็
ลึงมันก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ บ่ตกสมบ่ฝนก็ได้แหล่มาปานนี้
บ่ตกหรอกครับ เนี่ยพี่น้อง
แหล่มาเป็นฟ้า
กินเบิ่งจะจ๋าเลยพี่น้อง เดี๋ยวแต่ว่ามุมมั่มเลยมันแซ่บ เนาะ
ตุยแก้วครับตุยแก้ว ข้าวเหนียวกับอุ่นแต่ข้าวเหนียวกินอะไรก็ได้
มาเนากินคำหน่อยเพิ่น
มันสิข้าข้อกับข้าวเหนียวอะไร
มาป้าบุ้ง
ข้าข้อ จงไปถ่ายจังน้อยอยู่ดอกมันกินเหมือนดอก
นี่
ตกใจหนังบ่เนี่ย
งง
โอ้ยนัวดีอยู่
กินไม่พี่น้องเปีย แซ่บครับแซ่บ
น้ำซุปน้ำซุปซดน้ำซุปกันครับ ปรุงจะลง
ออกแค่ต้มไข่ไปทาน
ปรุงออกเลือดต้มไปทาน
นี่ต้มมาใหม่เราให้เอามาต้ม
ต้ม
โอ้ใหม่
บ้าหัวหอมหัวยังเน่าก็เราเด้อว่าต้ม
ต้มแถมเอาไปใส่ได้กูไป
โอ้ย ต้มกิน
ต้มกินเอากินที่ละต้มไปทาน
แล้ว ต้มกัน
มากินที่ละเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
เอาออกไว้
เขาที่มาวัน เขาจะกดเตามาใหม่เราเนี่ย
ปรุงเลยปรุงสุกแล้วล่ะปรุงไว้แต่กินแล้วมึงอะนะ
ทุกอะไรไม่แตกเลย
มันใกล้เมื่อไก่กินไข่ ใกล้เมื่อกินไข่แหละเดี๋ยวทีเดียว
มาม่ามาเลย
เงินแต่ว่ามาม่ากินเหมือนหรอบักหลาย
นะ
มาม่าฝากมาตะวันมันแม่นหน่อยๆมันกินเหมือนนะ
มันมีเงินซื้อก็ต้องกินด้วย
ต่อแน่ต่อแน่แล้ว
เงินหลายโอ้
เจ้าเรียกแน่แล้วมันเหรอ
มันได้กินได้ครับแต่เงินหลายของพี่น้องเอ้ย
เอาผ่านมาแล้วมันต้องขอเจ้าอ่ะมัน
กินมาม่าบ่ได้กินเขาอยู่ได้หมดมือไหมครับเงินหลายเลยพูดกินมาม่าได้ ขี่พวกขาดเอาครับปาดเอา นี่ปังตอนนี่ซับมันหล่นนี่บดมันเลยนี่ปังตอนนี่
แถวดีผู้เฒ่าพี่น้อง
ปังตัวบดมันเลยครับ
เดี๋ยวว่าต้ม เขาเนี้ยร้อนพัน แหงมาแล้ว
อันตัวผัดลงตัว อย่างนี้ครับแต่มันพัดลมตัวอะไรก็อย่างนี้เขาเท่าอุ่นใหม่ๆ
ว่าอย่าพลาดพี่น้อง
อุ่นใหม่ๆมันก็
โคตร
ตอนนั้น แล้วตามมือที่เลยแล้วตามเดียว
ได้ก่อน
เดี๋ยวก็ไปเฮ็ด ยังไง โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย ไก่ต้นตรงนี้เนาะ บ่เหย้าจะมีจังเดียวครับ
ไก่หมูนี่มันต้องล้างนะครับมันเป็นเสีย ก็ล้างน้ำกินที่เรานั่นแหละ
ลาบกับเหนียวเขาเหรอ
น้ำเงี้ยวเราแหละมันน้ำกินครับ
ไก่บ้านพี่น้อง ไก่ตีบ่เฮ้ยกิน โอ้ ไม่ต้องบรรยายพี่น้อง
ต้องบรรยายแซ่บ
เดี๋ยวครับ กินมันเป็นจะแซ่บเลยบ่พ่อเนาะ
กินต่อกันไรครับครับ จะว่าเนี่ย เมนูอย่างทอด
แซ่บก็ ยืนกินคนมาทั่วละเพื่อน
มันสู้รวบครับ
เจียวกับแซ่บพี่น้อง บดกับพี่น้องน้ำซุป มาบ่เนาะ
ทุกคนนัวดีอยู่ครับนัวดีครับ
น้ำซุปกับน้ำไก่แหละพี่น้อง
ขาน่องผู้เดียวว่าท่านเหมือนอยู่เนี่ย มันท่าน ขาน่อง
เรื่องหวานพี่น้อง
กระดูกนี่แข็งปานนั่นเล็กกันงัดยาง กระดูกไก่ครับพี่น้อง
ลองเมืองเลย
ไก่เผาสำเร็จงัดยาง
โอ้ เงี้ยแต่เลยพี่น้อง โอ้ไฟดีปะนี่มั้งเนาะจะว่าหยาบซะ
สำนี่แหละไก่มันหลายปีเนาะ ไก่เป็นปีเนาะ
มากินต่อ บ้าตอมเล่งเครื่องเหรอ ยิ้มมัน พี่น้อง
ต้องหาเนี่ย
เอ้า
เอาเบียร์อยู่
กินอยู่บ่
ต้องหาโค้งเนี่ย
เบียร์อยู่
เดี๋ยวโค้งต้มเป็นประมาณนี้
ตุ้มใส่มาม่าหยำไม่ได้หรอกครับ
ยังไม่ได้หรอก
กันแมงมวยเนี่ยกระดูกเบอร์หาเนี่ย
ต้องถามกินเนี้ยเหรอเขา เอาเขากินยังไงก็เสียดาย กินถ้าเขา
โอ้พี่น้องแซ่บครับมาตอมเลงเครื่องเลย ตีมวยเลยพี่น้องหมดเลย
เขาเจ้าว่าได้เอามืออื่นมากนี่เอาไปส่งเขาเจ้าหรอกเว้ยเขาเจ้าได้ใส่บ่ได้ใส่หรอก
เออมือมาส่งเลย มือคอยว่ากันไหมเนาะครับเมนู มื้อนี้ก็ไก่ต้มน้ำปลา
มื้ออื่นยังว่ากันไหมครับ
สูตรเบาเงา
ครับ อย่าลืมกด
โอ้
ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เข้ามาเราชมมันได้พี่น้องเด้อมาเด้อ
สบายสบายต๋อมแต้มนี่นะครับ
มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันเนี่ย ยังหลายอยู่มันบ่เบาเงา
สบายสบายต๋อมแต้มนะครับยังหลายอยู่
น้ำซุปก็ยังหม้อหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวมาชิมก่อนต้มน้ำปลา
โอ้ยบ่ใส่น้ำปลาเบิดขวดไปเลยเนาะ
เว้าเนาะน้ำปลาขวดน้อยมึงว่าเจ็บ
แล้ว
สูตรเนาะ
วันนี้เออปลามาชิมพ่อว่ะ
สูตรเนาะ เจียวก็แซ่บ บ่ต้องบรรยายเลยบ่เนาะ
กูได้สูตรมาตั้งแต่สมัยตะกูนั่นกูได้สูตรมากูก็เลยเฮ็ดกิน
ตั้งแต่เป็นหนุ่มบ่
อืม ก็เฮ็ดกิน
ไม่ปลาบุ้ง โอ้
เอาโอ้โห
ครับพี่น้อง
เอามาห้องไอ้เนี่ย
โอ้คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก็ได้พี่น้องเด้อเข้ามาเราชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามด้วยครับ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องมาเนาะ
ตามเบิ้งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าเดี๋ยวเราผมต้องมาผมเนี่ย
ต้มได้ฮอดเบิดสิบั่นบุ้งเว้ย
ซื้อกระซิบมันเป็นนัวสิตายครับ